Leo's Helping Hands. In a cozy little house with a big warm kitchen lived a cheerful little boy named Leo and his kind mother. Leo loved his mom very much, and he loved to make her smile. One evening, after a yummy dinner of spaghetti and meatballs, Leo saw his mom looking a little tired. There was a mountain of dishes in the sink, and crumbs were scattered all over the kitchen counter. Leo had a brilliant idea. "Mommy," he said, pulling up a stool, "can I help you wash the dishes?" His mom's eyes widened with surprise, and a big smile spread across her face. "Oh, Leo, that would be wonderful," she said. So Leo carefully put on his little apron. His mom filled the sink with warm, bubbly water, and Leo, with his sleeves rolled up, carefully scrubbed the plates with a sponge. He made sure every dish was sparkling clean, even the tricky ones with sticky sauce. After the dishes were all done and neatly stacked, Leo looked around the kitchen. "And what about these crumbs, Mommy?" he asked. He grabbed a small cloth and diligently wiped down the counter, making sure every last crumb disappeared. Then he even helped sweep the floor. When the kitchen was all clean and tidy, it looked as shiny as a new penny. Leo's mom hugged him tight. "Thank you, my little helper. You have the best helping hands in the world. Now the kitchen is sparkling and I'm not tired anymore." Leo felt so proud and happy. He knew that helping his mom made her happy, and that made his heart feel warm and fuzzy. As he snuggled into bed that night, he thought about how good it felt to lend a hand. Good night, little helper. Remember that even the smallest hands can make a big difference.
มือช่วยของลีโอ ในบ้านหลังเล็กแสนสบายที่มีห้องครัวที่อบอุ่น มีเด็กชายตัวน้อยร่าเริงชื่อลีโอ และคุณแม่ใจดีของเขา ลีโอรักแม่มาก และเขาก็ชอบทำให้แม่ยิ้ม เย็นวันหนึ่ง หลังจากรับประทานอาหารเย็นแสนอร่อยเป็นสปาเกตตี้และมีทบอล ลีโอเห็นแม่ของเขาดูเหนื่อยเล็กน้อย มีกองจานอยู่ในอ่างล้างจาน และเศษขนมปังกระจัดกระจายอยู่ทั่วเคาน์เตอร์ครัว ลีโอมีความคิดที่ยอดเยี่ยม แม่ครับ เขากล่าวพลางดึงเก้าอี้สตูลเข้ามาใกล้ ผมช่วยแม่ล้างจานได้ไหมครับ ดวงตาของแม่เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ และรอยยิ้มกว้างเผยบนใบหน้า โอ้ลีโอจ๋า เยี่ยมมากเลยลูก เธอกล่าว ดังนั้นลีโอจึงสวมผ้ากันเปื้อนตัวน้อยของเขาอย่างระมัดระวัง แม่ของเขาเติมน้ำอุ่นที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ลงในอ่างล้างจาน และลีโอที่ม้วนแขนเสื้อขึ้นอย่างตั้งใจ ก็ขัดจานด้วยฟองน้ำอย่างระมัดระวัง เขาทำให้แน่ใจว่าจานทุกใบสะอาดเอี่ยม แม้แต่จานที่ยากๆที่มีซอสเหนียวๆด้วย หลังจากล้างจานเสร็จและวางซ้อนกันเรียบร้อยแล้ว ลีโอก็มองไปรอบๆห้องครัว แล้วเศษขนมปังพวกนี้ล่ะครับแม่ เขาถาม เขาหยิบผ้าเล็กๆ มาเช็ดเคาน์เตอร์อย่างขยันขันแข็ง ทำให้แน่ใจว่าเศษขนมปังสุดท้ายหายไปหมด จากนั้นเขายังช่วยกวาดพื้นด้วยนะ เมื่อห้องครัวสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็ดูแวววับเหมือนเหรียญใหม่ แม่ของลีโอกอดเขาแน่น ขอบคุณนะ ผู้ช่วยตัวน้อยของแม่ ลูกมีมือช่วยที่ดีที่สุดในโลก ตอนนี้ห้องครัวสะอาดเอี่ยม และแม่ก็ไม่เหนื่อยแล้ว ลีโอรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขมาก เขารู้ว่าการช่วยแม่ทำให้แม่มีความสุข และนั่นทำให้หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่นและปุยฟุย ขณะที่เขากำลังนอนหลับสบายบนเตียงในคืนนั้น เขาก็คิดถึงความรู้สึกดีๆ ที่ได้ยื่นมือเข้าไปช่วย ราตรีสวัสดิ์นะ ผู้ช่วยตัวน้อย โปรดจำไว้ว่า แม้แต่มือที่เล็กที่สุด ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้